หิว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  เป๊ปซี่เป๊ปซี่ หนึ่งแค่คอเขานะ ต้องขนาดนี้ อ๋อใครเอามาม่าไว้ในตู้เย็น ครับวันนี้ <laughs> Ice Challenge Bucket จาก Request จากคุณนิ้งกชพรนะครับ ก็โอเคขอรับคำท้า แค่นี้พอป่ะ ไม่พอ ได้เปลี่ยนก็ได้ ทางนี้เลยแล้วกัน โอเค 3 2 1โอเค เปียกพอละ ขอท้าต่อครับ3คน3ทหารเสือเก่าของผม เส้นตรงเขตจันทึก ธรรมลักษณ์ภูมิมา อาทิตย์ชัยรัตนสิน ครับขอบคุณมากครับ หนาวมาก